เทคนิคการไล่ขี้ตะไคร่นะครับในสายยางของเรานะครับ ที่ผมไล่ออกมาก็ เยอะแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับเราก็จะใช้ตัว ฝอยขัดหม้อนี่แหละนะครับแหย่เข้าไปใน ท่อนะครับ ในในสายยางนี่แหละ แล้วก็เปิดน้ำนะครับเปิดน้ำเพื่อที่จะไล่ ขี้ตะไคร่ออกนะครับนี่แล้วก็เปิดไล่นี่ครับ ตัวสกอตไบรท์อยู่ตรงนี้นะครับตัว ก็เปิด นะครับมันก็จะขูดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นะครับขึ้นมาแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเราดู เห็นนะครับ เห็นนะครับเห็นไหมครับ ดู เยอะขนาดไหน เต็มเลยนะครับตอนนี้ ขี้ตะไคร่ที่อยู่ในสายยางนะครับเวลาซักผ้าเนี่ยก็จะ ทำให้พวกเศษนี่แหละออกมาใส่ในเสื้อผ้าของเราจะไม่สะอาด เป็นวิธีง่ายๆนะครับลองทำดูนะครับ